บ้าง
น่าจะพร้อมกันหมดเลย
พร้อมกันหมดเลยใช่ไหม อ่ะพี่หนิง
อ่ะ
พี่เปิดเหรอ
เปิดเลยแต่งตัวสวยมาแล้วก็ต้องเปิดแล้ว
พี่โหน่ง พี่โหน่งเริ่มต้น
อันนี้ไลฟ์ยังครับไลฟ์แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวขอเตรียมความพร้อมนิดนึงสักครู่หนึ่งนะครับ
ช่องไหนเอ่ย เขาไลฟ์อยู่ช่องไหนเนี่ย
ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดหนึ่งนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางนาเนาะ
อืม
โอเค ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม วันนี้ทีมงานโตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางนานะครับ ขอแจ้งนิดนึงนะครับว่าอยู่ที่ไหนโตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางนาอยู่จะเห็นป้ายใหญ่ ๆ เลยป้ายโตโยต้านะครับผมและโตโยต้าชัวร์นะครับผม
สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ ไม่ทราบว่าเข้ามาแล้วได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ เสียงกล้องครับ เสียงกล้อง
เดี๋ยวสักครู่นะครับผม
เสียงกล้องอ่า
<laughs> กำลังอ่าปรับนิดนึงนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับผมครับพี่หนิงวันนี้ อ่าเราก็จริงๆ เดี๋ยวเราเรียกว่าเรา preview ดีกว่า preview รถหลายๆคันของโชว์รูมนะครับ หลายๆคันใครสนใจรถรุ่นไหนก็ให้ โอเค กลับมาอีกออนไลน์อีกรอบแล้วเนาะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับอ่า เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาฝากสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ